ดีฮะอยู่กันในเกม Madoka Exedra นะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์ story ทั้งหมดแล้ว ในโหมด Nightmare แล้วก็ อันเนี้ย story ผมเคลียร์หมดกันแล้วนะครับ ในโหมด Nightmare ก็เคลียร์หมดแล้ว ซึ่ง ตอนนี้ผมน่าจะพร้อมทำ tier list แล้ว แล้วก็หาข้อมูลตัวละครไว้ เกมนี้rerun ตอนตี 3นะทุกคน เผื่อใครเพิ่งเล่น แล้วก็ใน PVP ล่าสุดผมอยู่ rank ตอนนี้อยู่ rank 29 แล้วนะครับ ทีมที่ผมใช้ใน ID จะมี 2 ทีมหลักๆ เป็นทีมเร่ง turn แล้วก็เร่ง MP ทีมคีเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดมาเล่นในอนาคต แต่ตอนนี้จากที่เล่นแล้วมันค่อนข้างใช้ดวงใน ID เก่านะ ID นี้ผมเลยไม่ได้ปั้น เรื่องขัดเนี่ยมันมีผลช่วงขัด 2 ก็จริง แต่ว่า สำหรับคนที่ไม่ใช่สายเติมหนัก หรือว่าดวงไม่ดีอ่ะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำการขัดตัวละคร เน้นให้มีตัวละครไว้ก่อน แต่ขัดไว้ทีหลังนะครับ เกมเนี้ย เพราะ rate กาชามันยังค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่ เพราะเกมเพิ่งเปิด ทีมหลักๆที่ผมจะใช้จะมีทีมนี้ ทีมนี้เป็นทีม auto ที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ เพราะว่ามีตัวดัน turn แล้วก็มีตัวเร่ง MP ทำให้ออก skill ได้บ่อย กับทีม เซนนี้จะเป็นทีมเล่นมือนะครับ ที่ผมใช้เคลียร์กรงนกแล้วก็ ในชั้นสุดท้าย เพราะว่ามามิผมไม่ได้ขัด2มันจะใช้ยากกว่า การขัด2ก็เลยปั้นตัวฮาสกิมาใช้แทน ฮาสกิเนี่ยมันเป็นตัวดึง action 100%ซึ่งเกมเนี่ยการดัน speed กับการดัน action มันจะต่างกันเดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลรายละเอียดปลีกย่อยของเกมนี้แล้วก็ทำข้อมูล เชิงลึกในเดือนหน้านะครับทีนี้เราจะพูดถึงแค่ tier list แล้วก็ ตัวละครต่างๆสำหรับการรี ID ก่อนหน้านี้ผมใช้ tier list จากของเกมวิท มาแนะนำเรื่องรี ID แต่ตอนนี้ผมจัดด้วยตัวเองแล้วนะ จากที่เล่นมาแล้วก็ ทีมแต่ละชนิดที่ในเว็บ tier list เขา ทีมแต่ละชนิดที่ในบอร์ดญี่ปุ่นเขาจัดอ่ะมันจะมีทีมปาร์ตี้ล่าบอสแล้วก็ปาร์ตี้ไล่ล่าของมาโดกะและโฮมุระ กับปาร์ตี้ critical ซึ่งปาร์ตี้ critical เนี่ยอันเนี้ย เอาจริงมันเล่นได้ แต่ว่า มันค่อนข้างใช้ดวงนิดนึง เพราะว่าตัวน้องโล่เขียวเนี่ย การจะทำให้โล่ของทีมหนาขึ้นอ่ะ ตัวละครต้องติดคีซึ่งการ buff ติดคีตอนเนี้ย มันยังไม่มี buff ติดคี100%นะครับ ในเกม มันเลยมีโอกาสที่จะไม่ติดด้วย แล้วก็ ถ้าใครเล่นถึง Nightmare แล้วอ่ะบอสมันตีแรงมาก นะ เราต้องลุ้นดวงทั้งจาก action ของบอสที่มันจะเลือกตีทำ damage ไม่ซ้ำกันทุกรอบ แล้วก็ยังต้องมาวัดดวงกับคีด้วย แต่คิดว่าในอนาคตทีม stun เนี่ย เอ้ย แต่ผมคิดว่าในอนาคตทีมที่เนี่ยมันน่าจะเก่งขึ้น แต่ตอนนี้ตัวละครมันยังไม่ค่อยแน่น ต้องรอดูในอนาคต ส่วนปาร์ตี้ผมคิดว่าตอนนี้มันเป็น meta เลยก็คือการเร่ง action แล้วก็ MP นะครับ เกมเนี่ยถ้าตัวละครมีท่าไม้ตายมันสามารถกดแทรกท่าไม้ตาย ขึ้นไประหว่าง turn ของบอสได้ด้วย อาจจะต้องใช้ความเร็วนิ้วนิดหนึ่งในการเล่นโอเคเราจะมาอธิบายตัวละคร ซึ่ง tier list อะตอนแรกผมอยากจะใส่ตัวละคร3ดาวเข้ามาด้วย แต่เอาในความเป็นจริงแล้วอะตัวละคร3ดาวนอกจาก roll tank แล้วก็ roll debuff อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ถ้าเทียบกับตัวละคร4ดาวขึ้นไป คือความต่างของตัวละคร3ดาวกับ4ดาวมันค่อนข้างสูง ตรง TB เนี่ย ตรงนี้มันไม่ค่อยคุ้มที่จะลงทรัพยากรเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น เพราะหน้าที่มันไม่สามารถจะแบก ทีมได้ขนาดนั้น ส่วน TA เนี่ย ตรงนี้มันสามารถใช้ทดแทนได้ อย่างอันเนี้ยเป็น damage นี่ก็ damage นี่เบรก อันนี้เบรก แต่เบรกตัวนี้จะดีกว่า ตัวนี้เป็นเบรกหมูด้วยนะ แต่ก็เกมก็แจกตัวเบรกต้นเกมมา อย่างมาโดกะ แต่น้องเป็ดนี่เบรกค่อนข้างเบานะครับ แต่ถามว่าใช้ งานจริงมันก็ ผมว่ามันก็พอๆกับน้องหัวเหลืองอะ การเบรกมันก็ ระดับเดียวกับ4ดาวนะ ตัว5ดาวตัวนี้ ซึ่งมันเป็นตัวแจก แล้วก็เคียวโกะเคียวโกะเนี่ย ตัวนี้ถ้าไม่ตีกับบอสมันใช้ยาก คือมันต้องเบรกบอสได้300%อ่ะ ซึ่งมันใช้เล่นใน PVP ไม่ได้ ผมก็เลยให้มันอยู่ tier A พอ ส่วน น้องหัวฟ้า อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ น้องเป็นตัวเร่งอัตราคีน้องเก่งนะ ถ้าจัดทีมให้น้อง แต่ว่าตัวน้องไม่สามารถจะเก่งได้ด้วยตัวเอง น้องเป็นตัวเล่นอัตราคีเพราะฉะนั้นต้องมีตัว buff อัตราคีให้ แต่แรงนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าแรงกว่าตัวเคียวโกะ ถ้าเซตทีมให้ ดูจากที่ฝั่ง JP เขาเล่นกัน damage มันรีดได้สูงกว่า ส่วนเหมาเนี่ย ตัวนี้ถ้าในอนาคตมีตัวที่ลบ turn ศัตรูมาแทน น้องก็จะไม่ค่อยได้ใช้ ถ้ามีตัวนั้น ซึ่งมาเอามาไว้แก้ role บอสไซยากะ แต่ซึ่งบอสไซยากะ ถ้าเรามีทีม มามิอย่างเงี้ย มันสามารถใช้แทนได้นะ ผมก็เลยมองว่าน้องเหมาก็ไม่จำเป็นต้องปั้นถ้าทีมเริ่มต้นมันแน่นมากๆ ส่วนอันนี้เป็นตัว buff speed ซึ่งเกมเนี่ยการ buff speed กับ buff action มันจะต่างกัน buff speed ไม่สามารถแซง turn ศัตรูได้ แต่การ buff action อ่ะมันสามารถแซง turn ของบอสหรือว่าศัตรูได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น buff ความแรงกับ buff speed มันไม่สามารถจะเร่ง action ทีมได้ ก็เป็นตัว buff ที่ดี ไป buff เพิ่ม damage ส่วนตัว heal ตัวนี้ตัว heal แรงแต่ว่าไม่มีล้างสถานะใน skill ปกติ ทำให้ถ้าจะปั้นมาใช้งานจริงๆอ่ะน้องเขียวดูดีกว่า เพราะน้องเขียว heal แล้วลบสถานะด้วย เราจะลบ debuff ที่โดนแปะได้ ซึ่ง ใน story ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ของ Magic Record อ่ะ บอสมีแปะพิษ ซึ่งควรจะต้องใช้น้องเขียวมากๆนะครับ น้องเขียวคือ ถ้าไม่มีน้องฮิวใหม่ ยังไงน้องเขียวก็ต้องปั้น ตัวนี้บังคับปั้นในการจะเล่น Nightmare อันนี้เป็นตัวลบ buff ศัตรู ซึ่ง อันนี้ก็ได้ใช้แล้วก็ทำให้ทีมทำ damage ได้แรงขึ้นด้วย เป็น debuff เดี๋ยวไป โล่ขึ้นมา น้องโล่เอาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะเผลอดึงผิด โอเค ส่วน คนนี้เป็นคนเล่น MP ตัวเล่น MP ใน4ดาวมีแค่น้องคนนี้ ซึ่ง ถามว่าได้ใช้ไหมได้ใช้ ถ้าเราไม่มีตัว อามิหรือว่าเราขาดตัว buff เนี้ยใส่น้องไปแทนได้นะครับ ตัวนี้เล่น MP เอามาไว้แทรก turn กับบอสได้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว buff ที่ดูดีที่สุดของ4ดาวแล้วนะ ในตอนนี้ผมมองว่าตัวนี้เป็นตัว buff ที่ดีที่สุดของ4ดาวแล้ว ถ้าไม่รวมตัวลาก turn ซึ่งตัวลาก turn เนี่ย อันนี้มันค่อนข้างโกงกับ mechanic เกมในตอนนี้ ตัวนี้เป็น damage เป้าเดียว แต่ว่าน้อง buff damage ตัวเองได้ด้วย ตัวนี้ค่อนข้างแรงนะเอาจริง แต่น้องไม่มีแซง turn หรือเร่ง action เพราะฉะนั้นก็เป็น damage ที่แรงแต่ว่า ไม่ถี่ เป็นดาบเดียวที่แรงอ่ะ แต่ไปกับทีมได้หลายรูปแบบ ผมก็เลยให้ขึ้น tier S นะครับ แล้วก็เลตัวนี้เป็น damage หมู่ ซึ่ง น้องเลมี skill ที่จะเพิ่ม damage ตัวเองถ้าศัตรูเหลือน้อยลง แล้วก็ damage น้องเลค่อนข้างแรง แต่ว่าตัวน้องเลเนี่ยก็ไม่มีเร่ง action แต่ตัวนี้ก็ผมมองว่าดีนะ แต่มันเป็นตัวเดียวที่ผมยังไม่ได้ลองเล่นเองกับมือ แล้วก็เกมนี้มันหารีวิวค่อนข้างยากนะครับ แต่เกมเนี่ยตัวละครเมื่อเราเล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะมีปลดเรื่องลิงก์ตัวละครด้วย ซึ่งลิงก์ตัวละครเนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างจะจำเป็นนะ แล้วน้องเลอ่ะลิงก์ค่อนข้างดีมาก ต่อให้เราไม่ได้ใช้งานเป็นตัวแบก damage ก็เอามาลิงก์ได้ แต่ถ้าไม่มีตัว damage จริงๆเลยอ่ะน้องเลก็สามารถใช้แทนโฮมุระได้เหมือนกัน แต่จะเป็น damage สีเหลือง ซึ่งด่านท้ายๆช่วงวาโพกีสเงี้ยศัตรูมันแพ้สีม่วงนะ damage สีม่วงก็เลยจะดูดีกว่า ส่วนน้องหัวฟ้าเนี่ยตัวนี้เป็น break repulsion แต่ว่าลิงก์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ break repulsion เนี่ยมันจะ ทำให้เบรกหลอดสีขาวๆอ่ะได้เยอะขึ้น ซึ่งผมมองว่ามันดีกว่า break effect นะครับ สำหรับ ID เริ่มใหม่หรือว่า ID ที่แบบ ตัวละครยังไม่แน่น ตัวนี้ผมก็เลยให้ tier ค่อนข้างสูงหน่อย เพราะว่าเป็นตัวเบรกด้วย ส่วนน้องโล่เขียว น้องเป็นตัว buff โล่ก็จริง แต่ว่าโล่น้องจะเป็นการ buff def ซึ่งการ buff def ของน้องอ่ะ มันจะต้องติดคีตัวละครต้องติดคีด้วย ทำให้น้องค่อนข้าง fix ทีมว่าต้องมีตัว buff อัตราคีต้องมีตัว damage ที่เน้นติดคี น้องก็เลยจะเหมาะกับการลิงก์ซะมากกว่านะครับ น้องยุยตัวนี้เป็นตัว buff คี ซึ่งเป็นตัว buff อัตราคี5ดาวตัวเดียว แล้วลิงก์ก็ดีมาก ตัวนี้เป็นตัว buff ที่ดีมากๆในเกมนะตอนนี้ ส่วนอิโรฮะตัวนี้เป็นตัวเบรกเดี่ยว ซึ่ง เอาความจริงคือมันเบรกแรงกว่ามาโดกะนิดเดียวแต่มันเป็นเบรกเดี่ยว แล้วก็ ตัวนี้ข้อดีหลักๆคือมันจะเพิ่ม mana มี skill เพิ่ม mana ให้ทีมทำให้แบบใช้ skill ได้บ่อยขึ้น อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งของอิโรฮะนะครับ ทำให้ skill ถี่ขึ้น แล้วก็ตัวนี้ลิงก์ดีมากๆนะอิโรฮะจริงๆก็ ถ้าอวยก็เอาขึ้น SS หรือ 3 เมตรได้ แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าจากการที่ผมใช้งานมา ตัวนี้มันเป็นเบรกเป้าเดียว ผมเลยมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในการเอามาใช้งานแบบปล่อย auto โอเค ตัว debuff TS เพราะว่าตอนนี้ตัว debuff มันยังน้อยอยู่ ยังไม่มี 5 ดาวที่มันเป็น ตัวที่เก่งจริงๆ แล้ว debuff มันยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นในการจบ Nightmare นะตอนนี้ แต่ว่าตัวน้องคอนเนี่ย ตัวนี้ตัวแบบ PVP คือการ stun ของน้องคอนเนี่ยมันค่อนข้างมีผลมากใน PVP ใส่การ์ดเร่งติดสถานะแล้วก็ อะไรเงี้ย มันช่วยได้มากในการหยุด action ฝั่งศัตรูนะครับ แล้วก็น้องหัวขาวเนี่ยตัวเนี้ยช่วยเบรกได้ด้วย เป็นตัว debuff ที่ดีมากๆ ใช้ทั้งช่วยเบรกได้แล้วก็ช่วยให้ทีมทำ damage ได้แรงขึ้น โอเค เราจะมาถึง tier 3 เม็ดนะ ตัวมามิเนี่ย เอาจริงๆ มามิมันต้อง tier สูงกว่าน้อง ฮาสกิแต่ว่าฮาสกิเนี่ยเปิดง่ายกว่า แต่ก็ ถามว่ามันจำเป็นต้องเปิดไหมมามิ คือตัวละครเกมเนี่ยเขาประกาศแล้วว่าเดี๋ยวจะเข้าตู้ปกติตัวมามิเนี่ย ในเดือนหน้า สิ้นเดือนหน้า เพราะฉะนั้นก็ ถ้ารอได้ก็รอรีช่วงนั้นก็ได้ แต่ถามว่าจำเป็นต้องมีไหมผมมองว่ามันมีชีวิตมันก็ง่ายขึ้น แต่ว่าไม่มีก็เล่นได้เหมือนกัน ฮาสกิเนี่ยดูจำเป็นกว่า แต่ต้องขัด2ตัวนี้ต้องขัด2นะครับ เพราะว่าถ้าขัดไม่ถึง2อ่ะ จะไม่มี skill เร่ง mana ให้ แล้ว mana มันจะไม่พอเล่น ควรจะต้องขัด2ขึ้นไปถึงจะเล่นได้ง่ายขึ้น ตัวมามิเนี่ยมันเป็นดัน action 20%ซึ่งมันจะต่างจากตัวฮาสกิที่กดปุ๊บมันเร่ง action ตัว 100%เลย ตัวฮาสกิเนี่ยจะเป็นแบบดัน turn ให้1ตัวแต่แบบลากแซงบอสขึ้นมาเลย ตัวมามิเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบ ดันขึ้นมาแล้วเราต้องดูอีกทีว่า ดันมาทั้งทีมหรือว่าดันแค่บางตัวนะครับ ตัวอาจจะต้องใช้ดวงนิดนึงในเรื่องการดัน action ส่วน คิริกะตัวนี้เป็นตัว buff โล่3 turn แล้วก็ เร่ง MP ทีมได้ด้วย ตัวนี้ค่อนข้างดีแล้วโล่มันมีสะท้อนด้วย ใช้ได้ในทุกที่เลยเป็นแท้งที่มีประโยชน์มากๆนะ น้องฮิวเนี่ย ล้างสถานะได้ แล้วก็มีฮิวหมู่ที่แบบแรงมากๆ คือน้องค่อนข้าง OP เป็นตัวช่วงต้นเกมที่รู้สึกว่ามัน OP มากๆเกมเนี่ย หรือเพราะว่าโหมดมันยากเกินไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่น้องเก่งมากนะครับ พอเล่นกับทีมมามิแล้วก็ มาโดกะที่เร่ง MP ได้ คือทีม 5 ตัวเนี่ย มันเร่ง MP แล้วมันปล่อย auto ง่ายมาก โฮมุระตัวนี้เป็น damage ที่สามารถเร่ง turn ตัวเองได้ด้วย เร่ง action ตัวเองขึ้นมาได้ มาโดกะเป็นตัวเบรกหมู่ที่ตอนนี้ในเกมมีเบรกหมู่แค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่ง tier list เนี่ยผมจัด แล้วก็พูดถึงในกรณีที่ไม่ขัดสำหรับตัว 5 ดาวนะ ยิ่งถ้าขัดมาก็ยิ่งเก่งขึ้นอีกเกมเนี่ยเพราะขัดแล้วมันเพิ่ม skill เกมนี้มันไม่ได้แบบเพิ่มแค่ stat โอเค tier list ก็จะประมาณนี้ ถ้ารีต้นเกมผมแนะนำว่า 3 ตัวหน้าควรจะมีตัว tier 3S สัก 3 ตัวมันถึงจะเล่นง่าย ซึ่งเดี๋ยวผมจะเพิ่มเกมเข้ามาในช่องเพิ่มนะครับ มันจะมีเกมหนึ่งที่รอเปิดอยู่แล้วผมอยากเล่นมาก คือเกมนี้นะครับ เปิดวันที่ 16 เดี๋ยวผมขอดู feedback เกมนี้ก่อน แต่เกมนี้มาแน่ในช่องนี้ ตอนนี้รวบรวมข้อมูลเกมนี้ต่อแล้วนะ <laughs> โอเค คือผมชอบกันดั้มแล้วก็เกมนี้มันเป็น G Generation ถ้าใครเคยเล่นใน PSP ก็อาจจะ get ว่ามันเป็นยังไงนะ ถ้าไม่เคยก็เดี๋ยวผมทำไกด์แนะนำในช่องนะครับ คือเกมที่ผมยังอัปเดต tier list คือผมจะยังเล่นอยู่แล้วก็จะทำคลิป tier list ให้ทุกเดือนนะครับ ส่วนเกมไหนที่ถ้า ผมจะหยุดเล่นแล้ว ผมอาจจะพูดใน stream หรือว่าบอกใน stream นะ แต่คิดว่าเกมมาโดกะกับจูจูสึเนี่ย ผมน่าจะเล่นยาวๆ เพราะเกมมันเคลียร์รายวันค่อนข้างง่าย ส่วนไอ้กันดั้มเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ารายวันมันเปลืองเวลาแค่ไหน ถ้าชอบคลิปจากช่องก็กดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบ๊ายบาย